ลงเหล็กเสร็จแล้วนะพี่น้อง กลับมาทำงานที่เดิม อันนู้นไปได้ไกลแล้วนู่นเจ้า โกเบ อันนี้ตามตูดตามหลังมา เจ้าทั้งอีกคนนี้เจ้าทั้งไต่เอาทั้งไต่ดินขึ้นมาเนี่ย อ่าเดินดูสำรวจทางก่อนใช่ป่ะ จะโยนมาไปไหน สวัสดีครับต้อนรับเข้าสู่ช่องออมสินออนทัวร์นะพี่น้องนะ เอามาทัวร์กับ พี่ใหญ่สองค่ายเลยโกมาสุกับโกเบ ทำงานคู่วันนี้ยืนคู่กัน เห็นยืนคู่กันหลายมือเลยพี่น้องมือนี้เห็นยืนคู่กัน จะไปมอได้หรอพี่เด้อ สุดแขนเลยเด้อ มันจะไม่ได้เอาขึ้นมาอีกบ่ลูกพี่ ดินมันไม่หมดเด้ดินมันหลายเติบเลยนี่ งานชลประทานนะฮะนะ นี่คนทำงานก็ทำไปนี่ คนงานก่อสร้างไม่อยากออกกล้องนะพี่น้องเรากลัวกล้องเลย ลงเหล็กก็ไม่ให้ถ่าย ไม่รู้จะหวงทำไมเด้อ แค่ลงเหล็กถ้ามันโปร่งใสทำไมจะถ่ายไม่ได้เนาะ มันกินเหล็กกินขางกันบอกคนทุกวันนี้นะ อย่างนี้มันกินไม่ได้บ่เนี่ยมันกินไม่ชอบไม่ชอบบอกกินดินนะ ฮะ ไม่ชอบบอกกินดินชอบกินแต่เหล็กบอกกินเหล็กกินหินบอกกินหินกินปูนกินทรายเนี่ย กลัวจังนะ อยู่ข้าราชการเนี่ย อันไหนที่ห้ามถ่ายเลยผมยิ่งอยากถ่ายด้วยพี่น้อง เดี๋ยวจะมาเดี๋ยวจะขออนุญาตกรมชลประทานอยู่ทำไมทำไมไม่ให้ถ่าย ผู้รับเหมาไม่ให้ถ่าย โน่นตรงไหนพี่โน่นตรงโน้นน่ะตรงสร้างก่อสร้างเหล็กเนาะ โน่น เนี่ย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 ลงเหล็กอยู่ตรงนี้เมื่อกี้นี่ เขาบอกไม่ให้ถ่ายเขาว่ามันเป็นสถานที่ราชการเขาว่า ถ้าไม่ใช่ราชการมันก็ราชการหมดแล้วเนี่ยตรงเขื่อนตรงน้ำตรงอะไรตรงราชการหมดเลยนี่ นะ มาไปถ่ายเห็นเหล็กก็เมื่อกี้โดดผางออกมาเลย ไม่ให้ถ่ายไม่ให้ถ่ายเขาว่าผู้รับเหมายังไม่ให้ถ่าย ถ้าคนมันโปร่งใสมันไม่กลัวอะไรทั้งสิ้นหรอกถ่ายอะไรก็ถ่ายไปดีไม่ดีมาแนะนำด้วยเหล็กเท่านั้นเท่านี้ ถ้าคนมันโปร่งใสนะพี่น้องนะ นี่แสดงว่าไม่โปร่งใสถ่ายไม่ได้งานงานข้าราชการเนี่ยเป็นงานงานหลวงเลย คุณจะเป็นผู้รับเหมามาจากไหนก็ช่างเลยถ้าเป็นงานหลวงคุณก็ต้องโปร่งใสเลยตรวจสอบได้เลย แม่นบ่ ถ้าคุณจะไปทำงานชาวบ้านเอองานชาวบ้านผมจะว่าไปอีกอย่างอันนี้มันงานหลวงนะไม่ใช่งานชาวบ้านด้วยนี่ ชาวบ้านทำก็จริงแต่ทำงานหลวงเนาะ แม่นบ่ ทุกวันนี้เขายิ่งหาจับผิดข้าราชการกันอยู่ด้วยในงานราชการงานคอร์รัปชันนี่ ดูแมคโครกันต่อพี่น้องบนหน่อยเนี่ยมันไม่ให้ถ่ายเนาะ ไม่รู้จะหวงอะไรแค่ลงเหล็ก มันโปร่งใสมันจะทำไมจะไม่ให้ถ่าย นะ คุณลงเหล็กนะที่ลงเหล็กก็ลงไปสิทำไมทำไมถ่ายเราถ่ายเออนำเสนอ นำเสนอไปเราก็ไม่ได้ว่าเออคุณเอาเหล็กนี้มาไม่ตรงเราไม่รู้นะเราก็ถ่ายแค่ว่าเออลงเหล็กวิธีการนำเสนอการ เอาขึ้นเอาลงของเหล็กเฉยๆมันจะหวงทำไมไม่ได้รู้ว่าเออคุณเอาเหล็ก อย่างนี้มามาตรฐานไม่มีมาตรฐานมามาลงเราไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อย มันของราชการมันทำงานราชการมันต้องโปร่งใส เนาะ นี่คุณมาล้วงบ่อล้วงสระนี้มันเป็นงานของการไม่ได้ อะไรนะข้าราชการเขาเติมน้ำมันให้นี่นะนี่น้ำมันน้ำมันโยธาน้ำมัน ของกรมชลได้มาเติมให้นี่รถแมคโครนี่เดือนละแสนนี่ เห็นไหมคันใหม่ๆนะเดือนละแสนนะ ค่าเช่าด้วย อันนี้ก็จะประมาณแสนหนึ่งเหมือนกันมั้งค่าเช่า เขาเช่ากันเดือนละแสนด้วยพี่น้อง คนขับขับเอง แสนไม่รู้ต้องแสนกว่าๆแน่นอนละเพราะถามแล้วแสน แสนกว่าๆประมาณแสนเนี่ย ไม่รู้แสนเท่าไหร่ รู้ใคร ถ่ายไปบ่นไปเลยพี่น้องบ่นไปเขาจะดูเหล็กเขาจะดูการนำเสนอเอารถแมคโครยงจากเหล็กที่เฉยก็ไม่ให้ถ่าย เอาหินมาก็ไม่อยากให้ถ่ายเนี่ยหินอะไรนะหินก้อนใหญ่ๆนี่นี่หินพวกนี้นะ มันปกติมันก็ต้องถ่ายได้ดิเป็นหินเป็นเหล็กเป็นทรายเป็นอะไรเออลงคุณลงกี่พ่วง หรือว่าเขามา เขาให้ลงสิบพ่วงเจ้ามาลงห้าพ่วงงั้นบ่ ไม่ให้ถ่าย ผมก็ไม่ได้ถ่ายทุกพ่วงเลยผมเออเขาถ่ายแค่ เขาถอยเออเขาถอยรถยังไงเทดำถึงไม่ถึงที่ไม่ก็ว่าไปแค่นั้นไม่ว่าจะใส่เท่านั้นเท่านี้เขาไม่ได้ว่าอะไรสักหน่อยหรือจะใส่น้ำหนักเกินหรือใส่ไม่ถึงบ่ อย่างเหล็กนี่เขาสั่งว่าให้ใส่สิบเส้นเจ้าใส่ห้าเส้นบ่ เข้าเหล็กห้ามาลงเจ้าใส่เหล็กสามงั้นบ่เจ้ากลัวอย่างงั้นบ่ ทำไปลูกพี่เขาก็จะถ่ายรถแมคโครนี่ไม่ถ่ายเหล็กก็จะถ่ายไป ผมก็อยากรู้เหมือนกันแหละผมก็จะลงนะเพราะคลิปที่ผมถ่ายที่ผมก็จะลงอยู่ไม่ใช่ไม่ไม่ใช่ไม่ลงลงผมก็จะลงอยู่ เอาว่าจะโดนหน้าคนงานเนอะคนงานเนี่ยเขาไม่ คนงานก็บอกเมื่อวานผมไปยืนไปถ่ายว่าถ่ายค่อยแน่เขาว่า เดินผ่านกล้องถือกล้องผ่านไปเขายังเรียกให้ถ่ายเลยเลยกลัวคนงานเห็น กลัว เห็นหน้าคนงานคนงานเขาอยากออกทีวีออกกล้อง อันนี้ผู้รับเหมาอยากให้ถ่าย ผมว่ามันต้องมีอะไรสักอย่างใช่ไหม มันต้องมีอย่างสักอย่างเลยพี่น้องยังไม่อยากให้เขาถ่าย การลงเหล็กลงอย่างไงบ้าง ลงเหล็กลงหินรอบต่อรอบนี่สูสีกันนะพี่น้องในความเร็วนี่ นะ ความเร็วสูสีกันเลยนี่ ลงพร้อมกันจ้วงพร้อมกัน นี่ หมัดต่อหมัดเลยเด้อ เนี่ยเขาแก่มามาตรวจงานแล้วเอามายกเอายกเถียงนาบ่ มายกเถียงนาเตี๋ย มายกเถียงนาเตี๋ย โอ้คือที่โหดเถอะรถแมคโครยกเลยบ่ลูกพี่เดี๋ยวจะได้ช็อตเด็ดกันด้วยเรา นะ มามองมองแล้วนี่จะจะมายกเถียงนา นะ ทีมงาน เถียงนาเพราะว่าอันนี้ต้องเอาออกนะเพราะว่ามันมันมันไอ้ มันอยู่ในเขตของไอ้ ชลประทาน เพราะว่ามันมีที่โกยดินที่วางดิน เราลักษณะแล้วยกจะยกยังไงดูเห็นยกได้บ่มันจะไม่พังบ่ โอ้อะไรลูกพี่ ตักแท็กตัวเองบ่ เดี๋ยวคลิปหน้ามาดูกันนะพี่น้องนี่จะยกเถียงนาน้อยนี่ออกเขาจะยกกันยังไง เห็นนะพระเอาสเตย์มาแล้ว รอยกพร้อมยกแล้ว คลิปนี้จบเพียงแค่นี้ก่อนนะพี่น้องนะคลิปหน้าเจอกันใหม่ได้เดี๋ยวมีมีอะไรบ่นให้ฟังอีกเยอะ บ่นเรื่องอะไรบ่นเรื่องนี้แหละเรื่องไม่ให้ถ่ายนี่แหละ ทำไมจะถ่ายไม่ได้แต่ผมไม่ได้ไปถ่ายงานชาวบ้านเอองานชาวบ้านงาน ถ้างานชาวบ้านงานบ่อดินอะไรผมเข้าที่ผมก็ต้องขออนุญาตดู เนาะ อันนี้ขออนุญาตแล้วรถแมคโครผมขออนุญาตเขาแล้วหนึ่งรถแมคโครสองคันถ่ายได้ไม่รู้ถ่ายเลยแกว่า ถ่ายยูทูบนี่รถแมคโครให้ถ่ายนะแต่ลงเหล็กไม่ให้ถ่ายเนาะ คลิปหน้าเจอกันใหม่นะพี่น้องนะกับออมสินออนทัวร์สำหรับคลิปนี้ จบแค่คลิปนี้ก่อนนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ